อย่ายุ่งอาบน้ำอย่ายุ่งอาบน้ำ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว ข้าวสวยนี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ข้าวสาก ข้าวสากไปไหน มาเร็วแล้วสากสากสากข้าวสวยมาสวยมาเร็ว สวยมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เขาจะขึ้นไปเบิ่งทั้งบ้านกันเร็วเร็วเขาจะไปยังไง ขึ้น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 เจ้ามาเร็วเจ้าเจ้ามานี่ก่อน มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาข้าวสาก อีสากขึ้นมาได้ เอ้ย วัน สู้ อีวันมาสู้ไหมวันมาวันต้องสู้ วันต้องขึ้นไปให้ได้ มาวันขึ้นไป มึงขึ้นมาหอดนี่แล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปยังไง เอา นี่นี่ไปเหยียบไม่ได้ใส่ ชูไปเหยียบน้ำไม่ได้ใส่มาข้างนอกมาดูดิดูดิ ดูบรรยากาศข้างนอกเลยแล้ว เข้ามากันเข้ามากันเร็วๆ ไปดูวิว เอาสูไปเหยียบมาตอนไหนวะ เป็นไงวิวข้างนอก พาขึ้นมาตั้งเทิงเทแรกกันนี่ เทแรกของซองนี่ กลัวมันเป็นถึงสูงมา
ว้าทำไมข้างบนมันสูงจังเลย ว้า เราจะตกไหมเนี่ย วู้
บ่รู้หรอกแต่ว่าสูบ่รู้ว่าสูตีนเปื้อนที่แรก นี่ครับพาขึ้นมาข้างบนแรกวิวข้างบนเป็นยังไงบ้างลูก
เขาจะเจอย่ายหายปะวะเขาไม่ได้บ้านวะ
ก็สูงแต่ว่า บรรยากาศโคตรดีแต่ว่าห่อนไปหน่อย
สูงมากๆเลยแล้วเราจะออกยังไงเนี่ย ปองนี่มันออกได้ปะวะ
โอ้ เดี๋ยวให้ตีมันแห้งก่อนตากแดดให้ตีมันแห้งก่อน ไปลงไปลง เร็วๆอย่าตีหายเร็วๆ ลงมา ไม่งั้นกูจะได้ถูอีก อย่าเข้าห้องน้ำมานี่ บอกง่ายมานี่เร็วๆลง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  เว้ยเอ้ยเปลี่ยนเบิร์ดเร็วๆบอกกระเจ้าไปเลย ลงมา สาวลงมา ลงลงยังไงลงยังไงลงมาเร็วๆเร็วๆเร็ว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  ลง
ชิบหายแล้วขึ้นยังไงวะกู ว้าย ไม่มีลิฟต์เหรอบ้านหลังเนี้ย
โอ้โห ทำไมมันสูงจังสวยลงมาเร็วๆ เขาสัก สักลง มึงลง
มันไม่มีทางอื่นลงแล้วเหรอ
อย่าเข้าไปนะ ลงมาเร็วๆเร็วยายกี่ให้แล้วนะ เร็วๆลงมา มันบ่มีทางอื่นออกแล้ว โอ้แต่ละตัวนะอีนี่เนาะ มาเร็วๆสิเลยมาถูบ้านนะ สวนลงมาแล้วค่ะเอาสวนลงมาเร็ว นี่คนเก่งค่ะเอาลงมาอีกลงมาอีก ผมก็ลงได้ เอาสวนลงลงสวนลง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 
ลงมาไหมอีวัน จิบหายแล้วลงไม่เป็น ทำยังไงวะ ตกไปเนาะกูไปตกลงไปที่พุงแตกเลยนะ ยังไม่มาเอาลงอีก ชิบหายแล้วลงไม่ได้ พ่อหามาช่วยหน่อยค่ะลงไม่เป็นค่ะ
สากสากลงมา มาเดี๋ยวพ่อพาลง สากลง ลง ลง ลงให้ได้
มันไม่มีที่ลงตรงอื่นแล้วเหรอ ว้า เนี่ยมันออกไม่ได้แล้วปล่องเนี้ย ชิบหายแล้ว
มาสากมาเร็วๆออกมา อีทัก สาก เฮ้ย ออกมาเร็วๆออกมา ไม่ อีหวานอีหวานลงไปแล้วโมไม่อยากมันตกเออแล้วกูจะจับไปดอก ไป ทรมานนะพวกเรา
มันออกปล่องนี้ไม่ได้เหรอ ทำยังไงก็ได้ที่จะไม่ลงบันไดได้ปะ ชิบหายละ มาเหลือกูตัวเดียวมันยากกับตกโทษกูคักๆมาดิ
ลงไปลงให้ได้ ลงให้ได้
ก็มันลงไม่ได้อะ
ลง ลง มันไม่ตกหรอกลูกค่อยๆลงค่อยๆลง
จริงนะจับดากไว้หน่อยนะ โอ้ยจะไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยลำบากแล้วจะตกลงไปแล้วเจ็บเติบเลยนะเนี่ย
ออกมา เร็วๆย่าสิยาย
ใช่ที่
เรียบร้อยเลย เก่งลูกลูกมึงขึ้นไปเปื่อนมาเลยทั้งทั้ง
มันขึ้นได้ยังไงอ๋อ
ใจก็ ก็จีลงได้
ขึ้นได้ยังไงอ๋อ
มันก็จีลงออกทางนี้ ออกทางนี้ ซัก มึงถือให้แท้มึงถือตีแท้ โคตรเปื่อนเลยทั้งทั้ง
ตัวใหญ่แบบ
ไอชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียวละ สารเม
ก่อนจะออกมาเร็วๆก่อนจะออกมา
ชิบหายแล้ว
เร็วๆก่อนจะออกมา
ข้างบนเละหมดเลยนะ
ก่อนจะออกมา
ออกยังไง
ออกไป
ออกปล่องไหนอะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกู
ยายจะออกมา ยายจะออกมาไป
เหลือกูตัวสุดท้ายโอ้ยยากนะกูเกิดมาอ้วน
เขามาให้ยาย ยายโทษมึงตัวเดียวคนเดียว
ไปไปแล้ว